ศร้าเด็กปั๊มที่ถูกเก๋งป้ายแดงชนตื่นมาเจอตัวเองถูกตัดขาเอาแต่ร้องไห้อย่างเดียวจากกรณีรถเก๋งป้ายแดงพุ่งเข้าในปั๊มน้ำมันปตท.บางขุนเทียน สิบสี่ ชนรถอีกคันที่กำลังจอดเติมน้ำมันอยู่ในปั๊มทำให้ได้รับความเสียหายซ้ำร้ายไปกว่านั้นพนักงานปั๊มที่เติมน้ำมันอยู่โดนลูกหลงถูกชนจนขาขาดเจ้าของปั๊มที่เกิดเหตุนายสาธร ม่วงสิริ เจ้าของปั๊มระบุว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นจึงไม่อยากต่อว่าใครขอให้มาช่วยดูแลน้องพนักงานที่บาดเจ็บดีกว่าล่าสุดคนขับรถเก๋งป้ายแดงติดต่อมาแล้วบอกว่าพร้อมที่จะรับผิดชอบเจ้าของปั๊มเปิดเผยอีกว่าอาการของพนักงานปั๊มตอนนี้หมอได้ทำการตัดขาออกแล้วโดยให้เหตุผลว่าถูกกระแทกอย่างแรงที่ขาข้างซ้ายเนื้อบริเวณที่ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลฉกรรจ์ทำให้เนื้อตายจึงไม่สามารถต่อได้ส่วนขาข้างขวาที่หักตอนนี้ดามเหล็กภายนอกอยู่ซึ่งสภาพจิตใจของพนักงานที่ขาขาดค่อนข้างแย่หลังผ่าตัดเสร็จฟื้นขึ้นมารู้ว่าตัวเองไม่มีขาแล้วก็ร้องไห้อย่างเดียวไม่ยอมกินข้าวเจ้าของปั๊มบอกว่าพนักงานปั๊มที่ขาขาดทำงานที่ปั๊มมาสิบปีเข้าเมืองมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายตอนนี้เป็นห่วงน้องอย่างเดียวคือหลังจากรักษาอาการบาดเจ็บหายแล้วคงต้องหางานที่เหมาะสมให้ยืนยันว่าไม่ทิ้งน้องจะดูแลน้องให้ดีที่สุดแล้วก็อยากให้คู่กรณีเข้ามาช่วยดูแลด้วยจะอาศัยประกันอย่างเดียวคงไม่เพียงพอเพราะคงต้องทำขาเทียม หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอข่าวให้สมศรีด้วยนะคะ